สวัสดีครับ กล้วยหอมมาแล้วครับผมวันนี้ ทาแป้งมาอย่างสวยเลยครับ น้อยขี้ดื้อไงครับอาบน้ำเสร็จทาแป้งเลยครับ ไปกินน้ำมาเมื่อกี้ครับแอบไปกินน้ำมา กินหญ้าโชว์แล้วครับ ดูครับดูลีลาการกินหญ้าครับ ดีพ่อควานเพิ่งทำความสะอาดคอกเสร็จเมื่อกี้นะครับผม เอาไว้นู่นไม่ได้ต้องเอาเข้าก่อนครับยังไม่ทำความสะอาดได้ งั้นกวนตลอดครับ กินนมแล้วครับกินนมแล้ว เวลากินนมแป๊บหนึ่งครับ เพิ่มพลังก่อนครับผม เดี๋ยวจะมาซนต่อ วันนี้บรรยากาศดีครับผมเหมือนหน้าหนาวนะครับ ลมพัดแต่เช้าเลย มีพลังแล้ว มีพลังแล้ว เอาต้นสับปะรดไปกิน วันนี้ไม่มีอ้อยครับผมวันนี้อ้อยหมดแล้ว เดินสำรวจอยู่ครับอ้อมคอกแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปข้างนอกอีกแล้ว ออกไปหาอะไร ออกไปหาอะไร ไปหาหมู ไปหาเพื่อนเล่นอยู่ครับ เต้นเต้นโชว์เต้นโชว์ เต้นโชว์ ไหนมาสวัสดีจ้าก่อนเนาะ ไหนมาสวัสดีก่อนวะ ไม่สนใจแล้วครับผม นู่น ทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน นู่น นู่นนี่ทาแป้ง ไล่แมงครับไล่แมลง นี่แน่ หอมจังเลยทาแป้ง นะครับ เจ้ากล้วยหอมครับ มือน้อยๆครับ นี่ แมลงเยอะเหรอ ช้างต้องเอาดินนะครับไล่แมลงเนาะ แมงวันน่ะ คุกเข่าแล้วครับคุกเข่าแล้ว นี่แน่ แมงวันเยอะเหรอ ต้นสับปะรด ดูครับคุณแม่แม่จะเอาถึงไหม ถึงไหม กินไหมนี่ไม่กินให้แม่นะ ให้แม่กินนะ สวัสดีครับสวัสดีสวย สวย สวัสดีสวย สวย สวย ดีละกล้วยหอมสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อี สวัสดีจ้า คนสูงสวัสดีจ้า สูง ก่อนพ่อควานจะออกไปทำงานครับผม พาน้องเข้าร่มก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะร้อน นี่บนสูงบนสูงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอ้ย ดูครับเล่นดินครับไล่แมลง ไปดู ครับ ดินแข็งดินแข็งนะดินแข็ง นะครับ ดินแข็งดินแข็งต้องใช้ขาช่วยนะครับ นี่ แต่ก็เล็บแตกแบบ นี่ เดี๋ยวเงินเดือนออกก่อนครับผมควานไปหา สระน้ำเล็กๆมาให้น้องเล่น แอบเล่นครับแอบเล่นดิน เฮ้ยเอาไม่ได้ขาช่วยอ่ะ เอาขาช่วยเตะอ่ะ ความสนเด็กน้อยครับผมเนาะ เอา นี่บรรยากาศดีครับผม แต่ตอนกลางวันแดดจะร้อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควาญจะลงคลิปบ่อยๆ เนาะครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ โอ้ ขี้ดินไงง่อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ โอ้ ดูมา ขอบคุณครับผม